หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หยุดนะเว้ยโจร จับได้อีกแล้ว จับได้อีกแล้ว เฮ้ยบอกให้หยุดนะเว้ย
หยุดสักวันสิวะ
บอกว่าให้หยุด
ไม่หยุด
หยุดนะเว้ยโจร
เดี๋ยว
จับได้อีกแล้ว
ไอทิศเราอยากเล่นเป็นตำรวจบ้างให้เราเล่นหน่อยนะ
ไม่ได้เองเล่นเป็นตำรวจไม่ได้เองต้องเล่นเป็นโจร
เราก็อยากเป็นตำรวจบ้าง
ไม่ได้
เล่นกันทุกครั้งเราเป็นโจรตลอดเลยเราเหนื่อยแล้วนะ
ก็บอกว่าไม่ได้
ทำไมทิศเป็นตำรวจได้เราเป็นไม่ได้ล่ะ
ก็เองเป็นพม่า เองเป็นตำรวจไม่ได้เราเคยดูในทีวีพม่าเป็นคนไม่ดี ยังไงเองก็เป็นตำรวจไม่ได้
ถ้าทิศไปเล่นตำรวจจับโจรที่พม่าล่ะทิศจะต้องเป็นโจรใช่ไหม นั้นเอาแบบนี้นะ ถ้าทิศมาอยู่ฝั่งเราเราจะเป็นตำรวจทิศจะต้องเป็นโจรให้เรานะ ครั้งต่อไปพอเราไปอยู่ฝั่งทิศ เราจะยอมเป็นโจรให้ทิศเหมือนกัน
ไม่เราไม่ยอม
ถ้าทิศไม่ยอมเราก็ไม่ยอม หยุดนะขณะนี้ตำรวจได้ล้อมไปหมดแล้ว วันหนึ่งเยอะกว่าสองสามสี่ห้าหกส่งกำลังเสริมมาช่วยด่วน มีโจรกำลังซุ่มอยู่ที่พิกัดพุ่มไม้สองใต้ต้นไม้ใหญ่
วอเจ็ดแปดเก้าสิบทราบแล้วเปลี่ยนเรากำลังนำกำลังเสริมไปยังพื้นที่เป้าหมาย
ปัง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 
ปัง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  ปัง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  ปัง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  ปัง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 หน่วยเสริมมาถึงแล้วกำลังช่วยยิงสนับสนุนอยู่ปัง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  ปัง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 
ปัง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 
ปังปังปัง
ปัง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  ปัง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  ปัง เราจะต้านไม่ไหวแล้ว ปังปังปัง
ปัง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  น้อยแน่ เอานี่ไปกินซะ ฮ่าฮ่าฮ่า
ปังปัง ไปตายซะ ฮ่าฮ่าฮ่า ปังปัง ปัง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  ปัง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  ปัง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 จ้า
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเจ็บ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยเจ็บ โอ๊ย ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ๊ยเจ็บโอ๊ยช่วยด้วย
เรามาช่วยนายแล้ว
ช่วยด้วยโอ๊ยเจ็บโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ๊ยเจ็บ
ทิศเป็นยังไงบ้างล่ะ
โอ๊ยช่วยด้วยโอ๊ยช่วยด้วยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ
สนุกไหมทิศเล่นคนเดียวฮ่า
๊ย สนุกบ้าอะไรล่ะโดนมดแดงกัดซะขนาดนี้ กลับบ้านเถอะเย็นแล้วเดี๋ยวแม่ตี ไป จะไปกันได้หรือยัง เร็วเร็วรีบกลับบ้านไป
พรุ่งนี้เราจะเล่นอะไรกันดี
ไม่รู้สิแต่ที่แน่ๆเราไม่เล่นตำรวจจับโจรแล้วนะ